สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับพี่จินนี่ฝ่ายขายนะคะของ V88 ค่ะกระบะเกรด A สาขาลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเรานั่นเองนะคะ และในวันนี้นะคะก็มีรถกระบะเข้าใหม่สวยๆมาอวดโฉมให้กับคุณลูกค้าได้ชมกันเลยนะคะ เดี๋ยวตามมาชมกันเลยจ้า คันนี้นะคะจะเป็น Isuzu All New นะคะ เครื่อง 1.9 Blue Power นะคะโฉม Z สเปคแค็บนะคะ เป็นรุ่นปี 2016 นะคะ คันนี้นะเป็นตัว Highlander นะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ กันชนหน้าจะเป็นโครเมียมสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้านะคะส่องสว่างสดใสด้วยไฟโปรเจคเตอร์นะคะ รวมถึงไฟตัดหมอกด้วย เราก็มีพร้อมเลยนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ ส่วนล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กจากโรงงานเลยนะคะ เดิมๆทั้งคันเลยนะคะสำหรับท่านที่ชื่นชอบรถบ้านนะคะ บอดี้เดิมสีเดิมเครื่องเดิมนะคะ ขอแนะนำเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ถ้าเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะคะ สีขาวมุกแบบนี้นะคะ จะบวกเพิ่มอีก 7,000 บาทนะคะคุณลูกค้าแต่ในวันนี้นะคะ พระเอกของเรามาในราคา 539,000 บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้านะสำหรับคุณลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนดีนะคะ ผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ คันนี้สามารถใช้เงินออกรถอยู่ที่ 19,000 บาทได้เลยนะคะ และสำหรับคุณลูกค้าที่ไม่มีประวัติการผ่อนนะคะ ก็จะเริ่มต้นดาวน์นะคะที่ 15% ของราคารถนะคะ isuzu ทุกคันนะคะ จะเริ่มดาวน์อยู่ที่ 15% นะคะของราคาตัวรถนะคะคุณลูกค้านะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็จะมีในส่วนของกันชนท้ายให้ด้วยนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ รวมถึง ทาง V88 ของเรานะคะ ได้เปลี่ยนเป็นตัว กระบะแม็กไลเนอร์ใหม่ให้นะคะ ของเก่าไม่เอานะคะ ของเก่าไม่เอาเราเปลี่ยนของใหม่ให้เลยนะจ๊ะคันนี้นะ เดี๋ยวตามมาดูภายในกันเลยจ้า ส่วนภายในนะคะ จะเป็นสี พาสเทลแบบนี้นะคะ เป็นสีพาสเทลแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เข้ากับสีของตัวรถมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้านะ เบาะจะเป็นเบาะผ้านะ เป็นเบาะผ้าหนานุ่มแบบนี้เลยสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะ เบาะหน้าคนขับนะคะสามารถปรับสูงต่ำนะคะ เลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะคะ ในส่วนของ ตัวห้องแคปนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะ จะเป็นเบาะหนังแบบนี้นะคะ ส่วนออปชันภายในรถนะคะคันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะคะ พร้อมมากๆนะคะ ออปชันครบนะคะ เนื่องจากว่าเป็นตัวท็อปนะคะ เหนือไม่ต้องบรรยายเลยนะคะ ทุกคนจะรู้ในเรื่องของ Isuzu ตัวท็อปนะคะ ว่าออปชันภายในครบขนาดไหนนะจ๊ะเป็นเกียร์กระปุกนะคะคันนี้เป็นเกียร์กระปุกขับมันเลยนะคะ แถมประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ มาด้วยเครื่องเพียง 1,900 cc ดีเซลนะคะคุณลูกค้านะ ขึ้นเขาลงห้วยไม่ต้องห่วงเลยนะคะสำหรับ isuzu นะคะ เป็นตัวประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ ห้องเครื่องก็สวยนะคะ คุณลูกค้าห้องเครื่องสวยเรารับประกันหลังการขายให้ด้วยนะคะ รถทุกคันนะคะ มีแผ่นเพจเล่มจริงนะคะ เล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยนะคะ คุณลูกค้า วันรับรถนะคะ เราเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่ทั้งหมดนะคะ รวมถึงเปลี่ยนแบตเตอรี่ใบใหม่ให้ด้วยนะคะ ดูรถไม่เป็นท่านมั่นใจได้เลยว่ามาหา V88 นะคะ ท่านไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ เพราะรถทุกคันรับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีเสื่อมซากอย่างแน่นอนนะคะ ตรวจเช็คจากช่างผู้มีประสบการณ์มามากกว่า 20 ปีแล้วนะคะ คุณลูกค้า ฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ